รอบอยู่เจหน่ายเลยเด้อพี่น้องวันนี้มาตอนเช้าเบิ่งบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
กำลังที่ ที่ว่านปุ๋ยนะ
อืมกำลังขึ้นน่ะ มะพร้าวเล้งมันหลายดอก ย้ำมันขึ้นอันสูงโพดหนะ แค่มันวิทน้ำนี่ก็โอเคแล้ว
เอาที่ได้ถึงน้ำได้นะ
อืม เพราะว่า ให้มันอันนี้สะก้อน เขาขึ้นวิทน้ำแล้ว มันก็บ่มีปัญหา เดี๋ยวยามใส่ยามรอบอันที่สอง
งู
อ้าวปัดพออันนี้ จังพ่อจังบ่มีนั่นแล้ว เปิดเอาเลยตา ตัวบ่ต้องฆ่ามัน ปล่อยให้มันไปเลย งูอันนั้นงูก็เอิ้น งูตะแห งูตะแห ไปแล้ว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  จุ้ยลงน้ำเสย ว้ายมันนี้บ่หมานมันนี้
มันฝนจะฝนตกมันบดี
อืมนั่นหูอยู่ว่าฝนสิตก <coughs> เบิ่งโกยก่อนเด้อพี่น้อง โกย สุกบ่โกยนี่ ยำปากนี้กันหักแล้วเนาะ โอ้ยคงสิพอดีอยู่แต่ตูนเด้อเพื่อฮอดพุ่นนะ หามื้อนี้หากะคำนึงได้มื้อนี้นะ โกยพี่น้องพามาเบิ่งโกย
สิบห้าอีกสิบห้ามือ
เออเออสิได้อยู่ เฮาก็เที่ยวจอบเอาหั่นแหละยามมันสุกคาคือคือตัวนั้น แต่บ่ฮอดก็บ่ฮอดก็ได้หั่นหน้าตา
มือสิบคำห้องกับบ้า
เออเออพอดีบ่ม ตัวนี้ก็นี่หากำลังคือกำลังอันนั้น ตัวนี้ยากับบ่ค้ำมาเนาะตาเออมันค้ำอันนี้อยู่ บ่เป็นหยัง มันค้ำอันอันนี้อยู่ค้ำต้นไม้อยู่
คำ
อืมมัน
หาไม้อยู่
ค้ำไม้ค้ำไม้อยู่
ก็พอดีแหละ
เออเออ
มันยังไม่ตึง
เจ็ดแปดค้ำ เนาะเจ็ดแปดค้ำพอดี
คักปานใด
เจ็ดแปดค้ำ
พอดี
มามาเลาะสวนสวนโกยพี่น้อง ตาลุงตึมหันบอก อืม วันนี้บ่หมานตัวนี้ เจ้าทีเพิ่นเข้า เจ้าทีเพิ่นเข้าไปสำรวจ ทุกคน ล็อกโดนนึง บอกให้รอหน้า ยามฝนตกคืนนี้ก็ฝนตก
พอดีเลยน้ำหน้า
เออน้ำก็พอดี น้ำหน้าพอดีเป็นน้ำหน้า
นี่หากระขึ้น
ซึ่งที่กำลังขึ้น โอ้ยตาตูนบอกเอาเครื่องตัดหญ้าตัด เอ้ยพอดีงามเลยเขาพักปานยัง มาหน้าต้องเอาเครื่องตัดด้วยแบบนี้เขา แล้วมันบางยาปักทรงเลย โอ้ยบรรยากาศคักคัก อากาศดีๆ จึงอัดไว้ อัดไว้สักก้อนนะเออ
อีตรงนี้พอดีครับ
อืมพอดีพอดีทำนี้นะ มาถือว่าห้างว่าที่เพื่อเพิ่นใหญ่เนาะเป็นกกเป็นเกาะ มืดฟ้ามืดผล จะว่าสิตกมืดมือบ่จังได
พอดีเนี่ยนำมาวันนี้